สวัสดีครับ
สวัสดีครับแฟนๆโปเกมอนทุกคนครับ วันนี้เราจะมาแนะนำการ์ดที่ขาดไม่ได้จะต้องมีเอาไว้นะครับจากปี
ใช่ฮะ
2023 แน่นอนวันนี้การ์ดที่เราจะแนะนำนะครับเป็นการ์ดที่จะได้ใช้แน่ๆแหละ
ครับผม โอ
และเป็นการ์ดที่เรียกว่ายอดนิยมของปี
้
2023 นั่นเอง ใครยังไม่มีไปตามหาได้ เดี๋ยวเราจะบอกชุดด้วยว่าอยู่จากชุดไหน
<laughs> ครับผม
ก่อนอื่นเลยนะครับก็คือการ์ดที่ใช้ได้ในทุกๆ turn นะครับใช้กี่ใบก็ได้ด้วย
ครับนั่นคือการ item นะฮะ
การ์ด item นั่นเองนะครับของผมนะครับจะขอแนะนำเป็นการ์ดกู้คืนพลังงานแบบพิเศษ
อืม
อันนี้เนี่ยหลายๆ deck ใช้ในปัจจุบันและเชื่อว่าในอนาคตก็น่าจะมีหลาย deck ที่ใช้กู้คืนพลังงานแบบพิเศษนะครับก็คือการ์ดใบนี้เมื่อใช้แล้วนะครับจะต้องทิ้งการ์ดบนมือ2ใบหลังจากนั้นนะครับหยิบการ์ดพลังงานพื้นฐานนะครับจากตำแหน่งทิ้งการ์ดได้ถึง4ใบขึ้นมือเลยนะครับการ์ดนี้ก็อยู่ในชุด Triple Beat ก็สามารถไปหากันได้อีกใบหนึ่งนะครับก็คือการ์ดที่มาจากเรียกว่าชุดล่าสุดของเราเลยนะครับเสียงครามจากอดีตนั่นเองนะครับการ์ดภาชนะแห่งผืนปัตตภี
ครับ <laughs> ครับ อืม
รู้สึกว่ามันเป็นการ์ด item ที่ใช้หาพลังงานพื้นฐานได้เสถียรที่สุดแล้ว
ครับ
ก็คือทิ้งการ์ดบนมือ1ใบหาพลังงานพื้นฐาน2ใบ ขึ้นมือเลยนะจากสำรับเลยก็คือปกติเมื่อก่อนเนี่ยเรามีการ์ดส่งต่อพลังงานแต่ว่ามันได้แค่ใบเดียวอะ
ดีจริง โอ้ อาใช่ ใช่ครับ
บางทีใบเดียวมันไม่พอสำหรับการต่อ combo การทิ้งการ์ด1ใบบางทีการ์ดที่ทิ้ง1ใบนั้นนะมันการ์ดที่เราอยากทิ้งอยู่แล้ว
อา
เหมือนกับว่ามันต่อ combo ได้ดีมาก item ใบนี้
ครับ ส่วนของผมครับก็จะเป็น item ที่หลายๆคนครับต้องติดเอาไว้นะครับนั่นคือ Nest Ball นั่นเองนะครับ
โอเคครับ
Nest Ball ครับบอกเลยว่าเป็นการที่ทุกคนต้องใช้อยู่แล้วครับในการไม่ว่าจะเป็นการปูบอร์ดนะครับก็คือเมื่อใช้ปุ๊บหยิบการ์ดโปเกมอนพื้นฐานครับจากสลับของเราเนี่ยวางไปที่ bench ครับ1ใบส่วนใหญ่ก็จะใส่สัก2-4ใบนะครับเพื่อปูไว้เยอะๆ
ส่วนใหญ่ ใช่
ครับ
อันนี้ก็จะอยู่ใน EX Starter Deck
ใช่ครับ
หรือว่าใน EX Compact Deck คืออยู่หลายชุดเลยแหละนะสำหรับ
ครับผม อืม
Nest Ball นะครับ
ครับผมส่วนการ์ดอีกใบหนึ่งครับก็คือคัมเบ็ดชั้นยอดนั่นเองนะครับการ์ดใบนี้ครับบอกเลยครับว่าจะช่วยให้เรานั้นเติม deck เข้าไปอีกโปเกมอนใบไหนหรือพลังงานใบไหนครับอยู่ในกองที่การ์ดเอากลับเข้าไปใน deck ได้ครับสูงสุด3ใบนั่นเอง
เป็นพลังงานพื้นฐานรวมกัน3ใบก็บางทีอาจจะใช้เป็นแบบโปเกมอน3ใบเลยไม่เอาพลังงานหรือว่าจะพลังงานรวมโปเกมอนแล้วแต่นะ3ใบอันนี้ก็จะอยู่ในสโนฮัสะ
อืม อ่า
นั่นเองนะครับต่อไปเดี๋ยวเราไปพูดถึงการ์ด support
ครับผม
หนึ่งในการ์ดรูปแบบที่ต้องมีต้องใช้ในทุกๆ deck แล้วก็การ์ดที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้นะครับใบแรกทุกคนเคยใช้
อ่าอะไรฮะ
นันจโมนั่นเอง
<laughs> สามัญประจำบ้านฮะ
ใช่แล้วนะครับคือการ์ดนันจโมมันดีมากนะครับใช้ในการพลิกเกมช่วงท้ายก็ได้
ครับ
นะครับการ์ดใบนี้เมื่อใช้แล้วนะครับทั้งสองฝ่ายสับการ์ดบนมือเอาไปไว้ใต้กองหลังจากนั้นจั่วการ์ดตามการ์ดรางวัลที่เหลืออยู่
อืม อ่
ถ้าหากว่าฝ่ายตรงข้ามกำลังจะชนะละเหลือการ์ดรางวัลแค่ใบหนึ่งใช้ปุ๊บโอ้โหเขาเหลือการ์ดใบเดียว
เรียบร้อยเลยเกมพลิกได้
ตัดเกมได้ดีมาก
ครับผม
หรือว่าจะใช้ตอนช่วงต้นเกมก็ไม่เป็นไรนะมันได้การ์ดเยอะ
ใช่ครับ
คือการ์ดที่ดีมากๆอันนี้อยู่ที่ Clay Burst นั่นเอง
ส่วนต่อไปครับหลายๆคนอาจจะใส่ไว้เยอะนั่นคือเปเปอร์นั่นเองเปเปอร์เนี่ยก็คือเมื่อใช้ปุ๊บครับจะสามารถหยิบการ์ด item และ item ติดโปเกมอนครับอย่างละ1ใบครับจากสลับการ์ดเนี่ยขึ้นมือเรานะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยการ์ดใบนี้จะอยู่ใน deck ของที่ต้องวิวัฒนาการนะครับส่วนใหญ่ก็หยิบลูกอมประหลาดอะไรอย่างนี้ครับหรือจะเป็น item ติดโปเกมอนอย่างเช่นหินกี่ผนึกแห่งพงไพรนะครับอะไรอย่างนี้นะฮะ
โอ้โห ในทุกๆ deck อะ item ติดโปเกมอนถ้ามีด้วยสายเปเปอร์จะคุ้มมาก
ถูกครับ
เพราะบางทีเนี่ยมันเลือกเลยเนาะ item จำเป็นนะเลือกขึ้นมาได้นะครับ
ครับผม และการ์ดหนึ่งใบครับการ support ครับนั่นคือโบตันครับโบตันเขาก็บอกว่าเมื่อเราใช้ปุ๊บเนี่ยสามารถหยิบการ์ดโปเกมอนพื้นฐาน1ใบขึ้นมือและการ์ดที่ติดอยู่ทั้งหมดเนี่ยก็ขึ้นมือด้วย
ของดีมากผมใช้บ่อยเนื่องจากผมเป็นคนที่เล่น deck ของติ่งลู่ EX
โอ้โห
ติดพลังงานติดเครื่องรางแห่งความกล้าไว้ใช่ไหมเขาตีจะน็อกใช้โบตันปุ๊บขึ้นมือหมดเลย <laughs> ของดีมากๆนะครับโบตันจะอยู่ใน Scarlet EX
ใช่แล้ว
แล้วก็ Pepper อยู่ในViolet EX นั่นเอง
ครับผม
ผมจะขอแนะนำ support อีก2ใบที่หลังจากนี้ผมเชื่อว่าจะได้ใช้ในหลายๆ deck เลยล่ะ
ยาวเลย
ใช่แล้วนะครับไม่ใช่แค่ใน deck อนาคตแล้วก็โบราณ
ครับผม
สองใบที่จะแนะนำก็คือใบแรกครับจิตมุ่งมั่นของศาสตราจารย์โอลิมนั่นเองครับการ์ดใบนี้สุดยอดเลือกโปเกมอนโบราณก่อน2ใบ
ครับผม
ติดพลังงานจากตำแหน่งทิ้งการ์ดตัวละใบติดเสร็จจั่วอีก3ใบ
แล้วไงต่อ นี่ของดีอยู่นี่แหละ
สุดยอดมากได้ทั้งเร่งพลังงานได้ทั้งจั่วโอ้โห
ครับ
ใครที่เล่น deck โบราณแล้วไม่ใส่ใบเนี้ยเสียดาย
พลาดครับ
นะครับแล้วก็อีกใบหนึ่งก็คือแผนการของศาสตราจารย์ฟูทูอันนี้เป็นการ์ดอนาคตอันนี้จะคล้ายๆโบตันก็คือหยิบโปเกมอน1ใบขึ้นมือเลยแต่ว่าทิ้งการ์ดที่ติดอยู่ทั้งหมดที่ตำแหน่งทิ้งการ์ด
ครับ ครับ อ๋อแตกต่างตรงนี้นั่นเอง
ใช่แล้วนะครับคือเขาไว้เล่นกับ deck ที่มันแบบถึกๆอ่ะฟูชิกิบานะ EX อย่างเงี้ย SP แบบ300 up นะโดนจะน็อกอยู่แล้วดึงขึ้นมือ
ขึ้นเลย
ไม่ให้น็อกเลยนะครับก็เป็น2ใบที่มาจากชุดล่าสุดของพวกเรานะครับก็ไปหากันได้เลยนะครับการ
ใช่ครับ
support พวกนี้ต่อไปนะครับจะขอแนะนำเป็นการ์ดโปเกมอน
อือฮึ
โปเกมอนสามัญที่แบบว่าอยู่ใน deck ไหนมันก็น่าจะเล่นได้ดี
อ๋อ
นะครับตัวแรกเลยนะครับเห็นพวกเราใช้บ่อยมากแหละในคลิปที่เป็น battle นะครับอิคิริงโกะ
<laughs> ครับ
EX นั่นเอง
ฮะ
ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับความสามารถอิคิรีเทคใช้ได้แค่ turn แรกของการแข่งขันเท่านั้น
ครับผม
นะครับของตัวเองนะครับก็คือทิ้งการ์ดหมดมือจั่วใหม่6ใบ
อ่า
สุดยอดมากเลยคือไว้แบบ turn แรกใช้ปูหลายอย่างได้ดีมากนะครับแล้วข้อดีของมันคืออิคิรีเทคเนี่ยต่อให้เปิดมาอิคิริงโกะเขาอยู่ตำแหน่งต่อสู้
อ่ะ
ใช่ไหมครับมันก็ใช้ได้มันจะไม่เหมือนกับเมื่อก่อนเป็น Neoland V ใช่ไหม
อ่าใช่
Neoland เนี่ยต้องลงไปที่ bench เท่านั้น
เบนใช่แล้วครับ
นะครับก็เลยเป็น1ใบที่อยากให้หาไว้เลยนะครับอันนี้อยู่ใน Snow Hazard
เอาละครับและการที่ผมจะแนะนำครับก็เป็นการ์ดสามัญประจำบ้านครับถ้ามีไว้บอกเลยว่ามีชัยไปกว่าครึ่งครับ PGS EX ครับนี่ความสามารถของเขาครับสามารถหยิบการ์ดอะไรก็ได้ครับ1ใบจากสลับการ์ดของเราเนี่ยขึ้นมือนะครับง่ายๆเลย
มัดเซิร์นั่นเอง
มักเซิร์กนะครับแต่ว่า
อยากได้อะไรขึ้นมือเลย
ใช่ครับแต่ว่าข้อเสียของเขาก็คือจะต้องวิวัฒนาการก่อนนะครับจากโปโปะนะครับแล้วก็เป็นพีเจนเอก EX
ใช่แล้วอันนี้คือวิวัฒนาการส่วนใหญ่ก็เล่นกับลูกอมประหลาดนั่นแหละ
ใช่แล้วครับ
นะครับแล้วอีกหนึ่งข้อดีก็คือเขาหนีฟรี
ถูกครับ
นะครับหนีฟรีแล้วก็ใช้พลังงานไร้สีด้วย
อืม
นี่ก็คือการ์ดที่ดีมากๆจากราชาแห่งเพลิงกาฬ
ครับผม
ส่วนใบสุดท้ายนะครับก็เป็นตัวเล็กๆที่แนะนำให้มีไว้แนะนำให้เก็บไว้นั่นก็คือจิราชินั่นเองนะครับ
อืม เอ้ย
จิราชิตัวนี้ก็มีความสามารถที่จะช่วยป้องกันการโดนวางตัวนับ damage
อ่า
นะครับ จากโปเกมอนพื้นฐานของฝ่ายตรงข้ามป้องกันการวางไปที่ bench ของเราครับอันนี้อยู่ในคลื่นพิโรธก็เป็นหนึ่งโปเกมอนที่
เอ้ย
deck Lost นะยามิรามินะครับ Lost Mine เจอไปจะปวดหัวเลย
เรียบร้อยเลยครับทำอะไรไม่ได้เลยครับ
ใช่แล้วนะครับบล็อกเฉพาะโปเกมอนพื้นฐานเท่านั้น
<laughs> อ่า
นะครับต่อไปนะพูดถึงพลังงานพิเศษกันบ้างดีกว่าอย่างสุดท้ายแล้วที่อยากจะให้ไปหากันเก็บเอาไว้
ครับผม นั่นคือ
ขอแนะนำเป็น Reversal Energy
โอ้โหของดีนะครับใบนี้
โอ้อันนี้ใครที่เล่น deck โปเกมอนไม่มีกฎ
อืม
และเป็น deck โปเกมอนวิวัฒนาการใบนี้ดีมากๆเพราะว่ามันแทน3ลูก
ครับผม อืม
และเป็นทุกสีใบนี้นี่คือจะทำให้ deck โปเกมอนทั่วไปที่ไม่มีกฎเนี่ยมันเก่งขึ้นมากๆนะ
เก่งแบบสุดๆนะครับทำให้สามารถแบบว่าได้เปรียบทันทีนะฮะ
ใช่แล้ว ใช่แล้วนะครับแต่ว่าจะใช้ได้มีเงื่อนไขนะครับมันจะส่งผลนี้ก็ต่อเมื่อการ์ดรางวัลของเรามีมากกว่าฝ่ายตรงข้าม
ครับ ใช่แล้วครับ
เกมตามนั่นเองนะครับเขาถึงจะกลายเป็น3ลูกและเป็นทุกสีนะครับนี่ก็คือ
อ่า อืม
Reversal Energy นะอยู่ใน Snow Hazard อีกแล้ว
ครับผมและของผมครับพลังงานพิเศษที่ผมจะแนะนำก็คือ Jet Energy ครับนี่ Jet Energy พอติดจากมือปุ๊บครับโปเกมอนที่อยู่บน bench ครับจะพุ่งขึ้นมาข้างหน้าครับตำแหน่งต่อสู้นั่นเองนะครับง่ายๆเลยอืม
คือเหมือนกับได้สับฟรีเลย
ใช่ครับ <laughs> โอ้โห
แล้วสับขึ้นมามีพลังงานด้วย สุดยอดก็คือ Jet Energy อันนี้อยู่ใน Triple Beat
ครับผม
ก็คือของดีๆนะครับที่เราอยากให้มีติดเอาไว้นะครับคิดว่ามันจะมาช่วยเราในการจัด deck ช่วยให้เรามี deck ที่ลื่นไหลมากขึ้นนะครับแล้วก็พลาดไม่ได้จริงๆสำหรับการ์ดพวกนี้จากปี
อืม
2023 นะครับเดี๋ยวเรามารอดูกันว่าปี
ครับ อืม
2024 มันจะมีการ์ดอะไรที่มันว้าวๆ
โอ้โห
ที่น่าเก็บน่าใช้มาอีกนะวันนี้ครับก็มีการ์ดไปไหนที่เพื่อนๆบอกว่าอยากจะแนะนำอีกนะครับเอาไปใช้ยังไงก็มาบอกมาคุยกับพวกเรากันได้เช่นเคยนะครับแล้วก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพวกเราด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้ากับเมาส์มอยหน้าหยิบโปเกมอนการ์ดเกมครับผมวันนี้จากไปเท่านี้ครับสวัสดีครับ
อืม ครับผม สวัสดีครับ